มาครับ ดูกันครับในเกมที่2ครับผมของแมตช์สุดท้ายในรอบเก็บคะแนนนะแล้วก็ฝากด้วยกับการแลก
ครับผม
skin วาเรลสุดพิเศษนะครับผมแลกแต้มเกมได้เลยนะครับกับ RVX M150
ปึ๊บ
สาวแซดยืนมองขอหน่อยเอาแล้วตี
ยิงมั้ยยิง นี่
passive ครับผมโอ้โหแล้วสไลด์หน้ามาเลยครับ แล้วด้านขวาเข้ามาสอง carry แข่งขันสอง carry แข่งขันมาแล้วครับหมูพีกับลิกกี้ครับเจอกับทางอาร์บีกับหมูหวานยังไงครับ แกเบียลยืนมองอยู่ด้านซ้ายเป็นคิมเซนเซยังไม่สองด้วยครับคือแกเบียลสองก่อนนะครับแล้วไปฮะ
เฮ้ย
คือไม่ได้บูเขาด้วยนะแล้วขากลับนี่จะยังไงครับฟิกเล่นเลยครับผมแล้วซาต้าเขาเอาครับอูแต่โดน damage สวนมาเอ็นดอยืนข่มขู่มาครับ
เฮ้ย
กะจะมาเวทบูแหละนะครับ
น่าจะทิ้งผีเสื้อไว้หรือเปล่า
ลงมาแล้วครับ
ไม่ทิ้งครับ
แล้วใช่ก็ไม่ทิ้งด้วยแล้วเขามาครับโอ้โหแล้วจะได้กลับไปล่ะจังหวะเนี้ยเอ้า โอ้โหแล้วผลักมาเต็มกราฟ 3-4 ตัวมาหมูพีไม่รอดด้วยครับด้านขวาเต่าเอ็กโดนอยู่โดลิกี้เฮ้อยู่ไหนเฮ้โอ้โหแล้วด้านหลังเกซิล่าไปสุดแล้วจะหลวดมาอย่างแม่นครับลิกกี้
เลยโดนอีกแล้ว
ก็เป็นการดาฟวิปแบบเปิดตัวนะครับก็ต้องโดนหนักๆหน่อยแล้วจังหวะดักตรงนี้เกซิล่าได้ข่าวว่าเติมเข้มเมื่อกี้เติมเข้มแค่บินใส่วูบเลยครับเรียกว่าสะกิดกลาวไม่ทันกันเลยทีเดียวมาเดินนะครับ ก็จะเอาเท้าบนแหละโอ้โหแล้วเหลี่ยมจัดเลยครับเข้าพุ่มเล็กด้วยนะโอ้แต่ตรงกลางโดนก่อนแกเบี้ยวบอกไม่ไหวครับเบคอนไทม์อยู่ล่างโดนหมดเลยครับอยู่ล่างอยู่กลางครับ โอ้แกเบี้ยวตัวแตกเลยครับผมอ่ะเยน่าโผล่ตัวแล้วครับ
และเอาคีปก็เอาป้อมกลางที่สำคัญของ Earena มา
แล้วทำทรงเป็นเหมือนจะกลับด้วยแต่จริงๆยังไม่กลับนะครับแล้วจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้ครับจ้าเอ๋มาฟิกเกอร์ปัดใส่แล้วโอ้ตัวของหมูหวานตัวโดนหรือเปล่ากดแข็งมาฟิกเกอร์หนีสไลด์ไปแล้วแต่หมูพีตามมาเก็บสกอร์ไปได้ครับผมแล้วเอาหนักไปอีกตัวนึงครับเต่าเอ็กโดนไปด้วย
ลองดูครับเอ้
ทิปก็เจย 500
ย ยากครับเขามีพันนิส
โมงมาจากร่วมทีเสียล้างไปแล้วครับโมงใส่ทางหน้าตัวของเต่าแซดครับเจ็บเหมือนกันมีคนจะขึ้นรันเวย์ครับผมแอนเซนบินเข้ามายัดหน้าใส่ตัวของเต่าแซดมาแล้วแลกไปกับชีวิตครับ shutdown คิมเซไป
โอ้ป้อมไวเลนไก่
หนึ่งตัวที่เช็ค ครับ
Earena ได้มาไวครับ Bacon Time
โอ้ยรถด้านขวาครับมีคนโดนลุมบินใส่ครับโอ้ยแล้วปัดไปบิดฟิวรี่ทันครับวอยบอทอไปแล้วครับ
เอ้ย
โอ้โหแล้วพอชุดหนึ่งไม่ตายในการที่จะเล่นไฟตอบเรื่องยากมาดูหมูพีกล้าเล่นมากๆครับเข้ามาใส่ด้านในเต่าเอ็กอยู่ในกลางวงล้อมแล้วออกไม่ได้ครับเป็น
เอ้า
ultimate ของหมูพี โอ้โหฮะความกล้าจ่าย damage ของหมูพีด้วยครับเมื่อกี้เล่นแบบโอ้โหเข้าไปซัดเลยอะนะ trade damage ใส่ไปเลยฮะเอาพีเจ็บมากครับแล้วมีคนตายไปด้วยครับ แล้วจะมาตีบอสครับโอ้จะมีเต่ามาครับโอ้โหแล้วสะเก็ดกาวอย่างงี้ โอ้ตัวโดนเบคอนครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ซื้อเวลาเท่านั้นโอ้โหมาร์กี้โดนหมูพียิงเจ็บจัดครับเกสล่ามาต่อด้วยโอ้ตัวนี้มาร์กี้โดนแน่ๆครับแล้วมีคนโดนเกี่ยวด้วยครับต้องยอมจ่ายตัวของมาร์ฟรอสอันพีโดนเกี่ยวไปหนึ่งดอกแล้วจับโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโพครับเรียบร้อยครับ1,090ครับตัวร่วงเลยครับผม
อุ้ย
โอ้โหอ่ะช็อตกันออกเคลียร์ไปด้านหน้าด้านบนมองอยู่โอ้โหโดนช็อตโอ้ยบัวหวานเจ็บครับเสีย tower ไปแล้วและจะเข้าไปปิดเกมนี้หรือเปล่าแอสเซนพยายามจะบินแต่บินตรงๆบอกเลยว่า damage ที่โดนจับปุ๊บได้กิสลาบอกตีบ้านตีบ้านอย่างเดียวตีบ้านอย่างเดียวทำอะไรทำอะไรตีบ้านอย่างเดียวโอ้โหแล้วยังไงต่อ wave creep ยังไม่มีครับแล้วไลซิ่งวินปัดเข้ามาจ่าย damage ไปหัวพีส่งไวบอลเท่ากลับบ้านไป wave creep หมดพอดีแต่น่ากลับมา combo รูอี้กับตัวของเอเลนดอร์ฮะ
ใช่ครับ
วิบวับรับโชค
เอาละปูพรมมาครับ
โอ้ยล่าบอสอ่ะวึงมาแล้วครับจ้าเอโอ้เจอสองหมูไว้ครับปั๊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 บปับก็ให้ครับหมูพีแตกไหมครับอ้าวแล้วฮะก็เกิดขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาอีกครั้งนึงแต่แกเบี้ยโดนเก็บแล้วโดนบินใส่หมูพีดูหมูพีหมูพีกำลังจะเอาตัวรอดอยู่จุกมาด้านหลังแล้วโอ้มันจะกลับไปทันด้วยครับว้าวแต่ว่าด้านหน้านี่คืออยู่ไม่ได้ครับปรากฏว่ารอดอยู่แค่คนเดียวนอกนั้นตายหมดครับ
อุ้ย อุ้ย
Saving Private หมูพี โอ้โห
มี replay ไหมครับแม่หมูพีว่าเอาตัวรอดไปได้แต่อยากให้ดู step หมูหวานครับ
โอ้โห
โอ้ที่เอาตัวรอดใน fight โดยที่น้องๆไม่มีใครใจดีไปช่วยเขาเลยและอาจจะเอาจบเลยฮะ
โอ้โหแล้วมีเวลาอีก17 วินาทีครับโอ้แล้วด้านหน้าคิวเซบินใส่เลยครับได้ข่าวว่าเก่งเจ๋งครับโอ้โหบินใส่หน้าก็ปล่อยเหลือแค่ตรงกลางเท่านั้นครับสำหรับตัวของ
เฮ้ย
tower แล้วไปแล้วด้วยครับผม7 วินาทีบอกเลยว่าเหลือเหลือฮะโอ้โหฮะลีกไทยไปเดียวครับมีอยู่จริง ทางตัว Bacon Time ครับขึ้นนำเป็น2-0ครับ